สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงของคนที่เกิดราศีกรกฎ ราศีกรกฎเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ คนธาตุน้ำนี่ก็จะแบบมีเดี๋ยวนะ ขอขยับกล้องนิดนึง เป็นคนที่มีลักษณะของคนที่อ่อนไหวง่าย ราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหานะคะ เป็นลักษณะของคนที่มีนิสัยเชื่องช้า อารมณ์แปรปรวน เป็นคนเรียบง่าย สุขุมนุ่มลึกและก็รอบคอบนะคะ เขาชอบความสงบ เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร รักชีวิตสบายๆ เขาไม่พิถีพิถัน แต่เขาเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่น และผู้คนรอบข้าง เขาพร้อมที่จะปกป้องผู้คนรอบข้างด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือค่ะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ลักษณะของเขา คนราศีนะราศีกรกฎธาตุน้ำเขาจะคนแบบอ่อนไหวง่าย ชอบเก็บความรู้สึกอะแต่เขาก็จะมีอารมณ์แปรปรวนด้วยเนาะ <laughs> เรามาดูกันว่า เดือนมิถุนายนจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีกรกฎบ้างนะคะ การงานการเงินและในเรื่องของความรักเนอะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่10ใบ ราศีกรกฎ การงานการเงินและในเรื่องของ ความรักจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ10ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนาะ มาดูกัน เดือนมิถุนายนจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีกรกฎบ้างนะคะ มาดูไพ่ใบแรกเป็นไพ่ตัวตนของคนที่เกิดราศีกรกฎเนาะ ว้าว 7ถ้วย ว่าไปแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ คิดจินตนาการชอบมโน มีสิ่งต่างๆให้เลือกเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ถ้วยมันจะเป็นในเรื่องของความรักเนาะ อาจจะเจ้าชู้ ด้วยความที่เขา มีสิ่งต่างๆรอให้เลือกเยอะเนี่ย เขาก็เลย เลือกเยอะอะ เป็นคน คิดจินตนาการสูงด้วย เป็นคนที่มี ความคิด เป็นคนที่ อาจจะมีลักษณะของคนที่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีจินตนาการสูงเนาะเขาก็อาจจะเป็นคนที่ คิดออกแบบ ทำงานเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบได้ดีอ่ะเป็นพวกงานศิลปะได้ดี แต่นิสัยเขาเนี่ยก็จะช่างมโนโลเลเลือกเยอะ เขาอาจจะมีความคิด ในหัวเยอะอาจจะเป็นเรื่องโปรเจกต์เรื่องงานหรือในเรื่องใดๆเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ใช้เงินโดยไม่มีเหตุผลน่ะอยากได้ก็ต้องได้ และในเรื่องของความรักเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ เลือกมากรักไม่ชัดเจน เพราะว่าด้วยความที่เขามีคนเข้ามาให้เขาเลือกเยอะ เขาก็จะแบบไม่ค่อยชัดเจนกับใครอะ เลือกไปก่อน ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นลักษณะของ จินตนาการหรือภาพลวงตาก็ได้นะคะ มาดูใบต่อไป ว้าว Queen of Pentacles ผู้หญิงคนนี้ Queen ลักษณะของเขาจะเป็นลักษณะของคนนิ่งเงียบเหงา นั่งอยู่นิ่งๆแต่มีเงิน เขาอาจจะ กำลังคิด ด้วยความที่เขานั่งอยู่คนเดียวเนาะเขาก็จะเหงาๆคิดมากอยู่วิตก กังวลด้วยความคิดมากของเขาอะ เหงาเหงา อ้างว้างโดดเดี่ยวอะประมาณเหมือนคนโดดเดี่ยวที่นั่งอยู่คนเดียวอะ ควีนเขาจะเป็นลักษณะของ คนที่หน้านิ่งๆดุดุ เงียบเหงา เป็นลักษณะของคนที่มีอีโก้สูง หรืออาจจะเป็นคน รัก เหรียญนี่มันเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุดินเนาะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ คือรวยอ่ะมีเงินแต่อาจจะเหงาเหงาหน่อยช่วงนี้ ว้าว Nine of Pentacles มีเงินอีกแล้ว คนนี้เขาเป็นคนที่คิดอะไร มีแบบแผน เป็นคนที่วางแผน จะทำอะไรเนี่ยเขาจะทำตามแผนที่เขาคิดเอาไว้ เขามีจุดยืนเขาเป็นคนเป็นลักษณะของคนที่มีความซื่อสัตย์นะ คิดอะไรช้าๆทำอะไรช้าๆด้วยความที่เขาเป็นคนที่ เป็นนักวางแผนน่ะเขาก็เลยวางแผนที่จะทำอะไรเนี่ยเขาจะไม่ผลีผลามแล้วเขาจะค่อยๆทำ ลักษณะ เป็นเหมือนคนที่กำลังก่อร่างสร้างตัวในการทำงานในการเก็บเงิน เขาจะนิ่งๆในนิ่งๆเหมือนกันเลย คนนี้ก็นิ่ง นี่ก็นิ่ง นี่ก็มานิ่งๆ นี่มีเงินนะ แต่มานิ่งๆ นี่นั่งถือเงินไว้นิ่งๆ อันนี้กำลังก่อร่างสร้างตัวมานิ่งๆเหมือนกัน ว้าว Page of Cup มาตำแหน่งนี้เหมือนกันเลยอะ เหมือนคนราศีมิถุนเมื่อกี้เลย ตำแหน่งที่4มันจะเป็นเหมือน คือสิ่งที่เป็นแรงสนับสนุน ปัญหาที่จะต้องแก้ไขอดีตที่ผ่านมา Page of Cup ก็จะเป็นเหมือนคนเด็กถือถ้วยอะ เด็กคนนี้เขาเป็นคน มีสัมผัสพิเศษ เขาเป็นคนมีจิตใจอ่อนโยน ถือถ้วยมาให้ ถ้วยมันจะหมายถึงคนที่มีลักษณะของการ มามอบความรักให้อะนะคะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับลางสังหรณ์ เด็กคนนี้เขาจะเป็นลักษณะของคนที่มี อารมณ์ศิลปินอ่อนไหวง่าย ถ้า กำลังคิด กำลังมโนอะไรอยู่ กำลังคิดมากคิดอะไรอยู่เนี่ย ช่วงนี้ก็จะเหมือนอ่อนไหวง่ายอะ ว้าว ที่ผ่านมา อาจจะเกิดปัญหา ตกงาน ออกจากงาน โดยปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว มีอุบัติเหตุ เลิกล้า เลิกล้าง หย่าร้างอะไรประมาณนี้เนาะ ว้าว อนาคตดีมาก 8 เหรียญ Eight of Pentacles เป็นลักษณะของคนที่ทำงาน โดยใช้ความสามารถพิเศษของตัวเอง เป็นเขามุ่งมั่นตั้งใจทำงาน ทำมาแล้ว ทำมาอย่างมาก ทำมาอย่างหนัก ตอนนี้เขากำลังจะ มีเงินเยอะเงินมากขึ้น จากการที่เขาทำงาน Knight of Wands ช่วงนี้ระวังเรื่องของการ ไพ่ใบนี้มันจะเป็นลักษณะของ คนที่บุกตะลุยไปโดยความแบบ มุทะลุดุดันอะ ระวังเรื่องอารมณ์ ระวังเรื่อง ว้าว Three of Swords เจอรักสามเศร้านะนี่ อาจจะมาจากความที่เราเป็นคน เขาเรียกว่าอะไร พูดโดยไม่สนใจ คนอื่นอะ ต้องระวังเนี่ย ไม่ว่าเรื่องเป็นเรื่องกิจการการงานก็ระวังเรื่องการถูกโกง ถูกหลอก ถูกโกง ความรักก็เหมือนกัน ดูดีๆว่าคนที่เข้ามาเขามีใครแล้วหรือยัง อาจจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ รักสามเศร้าเราสามคน อนาคต กำลังจะมีสิ่งดีๆ ความรักดีๆกำลังจะเข้ามา ตำแหน่งนี้มันจะเป็นในเรื่องของอนาคต 3-6 เดือนข้างหน้าเนี่ย จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ว้าว Two of Cups เนื้อคู่ 3-6 เดือนข้างหน้าอาจจะได้เจอคู่ คู่บุญ คู่วาสนา เนื้อคู่เลยล่ะ พรหมลิขิตจะพาให้มาเจอกัน Ace of Cups จะเป็นลักษณะของ ฟ้ากำหนดอะ ชะตาฟ้ากำหนดอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาแล้วว่าเราจะได้มาเจอกันเนี่ย เขาเป็นคู่ เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่แท้ด้วยนะคะ นี่จะได้เจอกันแล้ว อนาคตรอหน่อยเนาะ จะได้เจอความรักดีๆแล้ว ตอนนี้ ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องความรัก มีปัญหาเรื่องงาน มีปัญหาเรื่องเงินติดขัด ความรัก ไม่ค่อยดี ต่อไปมันจะผ่านไปแล้วเนี่ย อนาคตเงินกำลังจะเข้ามา 1-3 เดือน จะได้เจอความรักดีๆด้วย รออีกหน่อย ให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ เดี๋ยวสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ การเงินช่วงนี้นิ่งๆอยู่ เดือนถัดไปเนี่ย เงินที่เราทำเอาไว้มันจะสำเร็จสำลิดผลให้เราเห็นเป็นรูปเป็นร่าง เป็นตัวเงินขึ้นมา และจะได้เจอความรักดีๆด้วยนะ ดีใจด้วยนะคะ ราศีกรกฎนะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตาม Magic Tarot by Kitty เนอะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะคะ เราเป็นช่องใหม่เนอะ กำลังเริ่มสร้างช่อง เริ่มก่อร่างสร้างตัว จากหนึ่งนับหนึ่งใหม่เลย <laughs> ขอบคุณมากนะคะ